สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะกับ Anime Planet นะครับผมก็จะมาคุยกันเรื่อง
Yes sir
Anime มังงะอะไรนั่นนี่เช่นเคยการ์ตูน
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะครับ ก็มากันอีกครั้งทุกอาทิตย์สลับอาทิตย์กับรายการนัดบอร์ดของเรา
จ้ะ
นะครับ
อืม
วันนี้มีหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองมาก
เราเคยพูดถึงบ่อยไหม
ๆบ่อยนะ แต่ไม่เคยลงลึกเท่าไหร่ เคยพูดแบบผิวๆเลยนะฮะ
อ่า
ก็อ่ะเรื่องนี้ครับ วิวาห์แต้มพิษนะฮะ หรือชื่อ marriagetoxin
อ่า
นี่
มาเป็นโค้ดเลย
ชื่อเท่นะ
ครับ
นะฮะ ก็เป็นหนึ่งในมังงะที่ทุกวันนี้นะครับ มีให้อ่านแบบภาษาไทยอยู่ในแอปมังงะ plus ทุกสัปดาห์
อ่ารวมเล่มเราก็มีเหมือนกัน
ถ้าไม่เว้น ถูกต้องรวมเล่มเลยครับ อยู่กับทางสยามอินเตอร์คอมิก
อืม
ตอนนี้ออกมาเท่าไหร่แล้วนะมี10มีขึ้น10แล้วถูกป่ะ
อ่าตัวของมังงะพลัสน่ะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ100ตอน
ใช่นะวันที่เราถ่าย
อ่า ใช่ใช่
ส่วนสยามก็น่าจะถึง10เล่มแล้วมั้งผมไม่แน่ใจ
อืม
นะครับ ก็ต้องบอกว่าทำไมเราถึงเอาเรื่องนี้มาพูด ก่อนหน้านี้มันจะมี wave หนึ่งประมาณว่าเฮ้ยทำไมเรื่องนี้ไม่ทำเป็นเมะ
อ่า
เรื่องนู้นทำเป็นเมะเรื่องนี้อะไรหลายๆเรื่องที่มันติด list ตอนนั้นอ่ะ
อืม
มันประกาศแล้ว
เออโดยส่วนใหญ่คือเรื่องที่เราสนใจนะช่วงเวลานู้นอาจจะปีสองปีอะไรเงี้ย คือพอมันรันมามันมีความเขาเรียกอะไรความนิยมมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วก็เต็งว่าเอ้ยมันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่ควรจะทำเป็นอนิเมะแล้วมันก็ประกาศทำอนิเมะหลายๆเรื่องละ
บางเรื่องประกาศแล้วแต่ยังไม่เห็นอะไรเพิ่มเติม
เออ
บางเรื่องประกาศแล้วเห็น PV แล้ว
อืม
บางเรื่องนี่ฉายรอบพิเศษแล้ว
อ่าบางเรื่องก็ไปฉายปีหน้า
อย่างเช่นดันดาดัน ถูกต้อง
ก็มี
ใช่แล้วก็เห็นแบบ key visual เห็นอะไร PV เห็นอะไรมาบ้างก็
อืม
วันนี้จะมาคุยอีกสักเรื่องหนึ่งที่แบบเฮ้ยถ้ามันพ้น wave นี้ไปอะ wave ต่อมา
เออ
เรื่องไหนดีที่มันน่าจะติดโผ
อ่า
เราก็เลยหยิบเรื่องนี้วิวาห์แต้มพิษมาคุยกัน
ครับ
เรื่องนี้นะครับผมวิวาห์แต้มพิษนี่เขาจะแบ่งเป็นระหว่างคนแต่งกับคนเขียนคนวาดภาพ
คนวาดภาพใช่
นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าโลก setting โลกเขาอ่ะมันคือยุคปัจจุบันเราเลย
อ่า
ปัจจุบันแบบปัจจุบันเราเลยจริงๆนะครับใช้สมาร์ทโฟนมีแอปพลิเคชัน
เออ
มีนั่นนู่นนี่นะครับผมแล้วก็มีรถยนต์ใช้อะไรพวกนั้นเพียงแต่ว่า
เออเออ
ความพิเศษของในเรื่องนี้ก็คือในโลกเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าผู้ใช้
อ่าคือก็อย่างที่โมบอกคือมันเป็น setting โลกปัจจุบันเนาะเพียงแต่ว่าการนำเสนอของเรื่องเนี้ยมันไม่ค่อยได้โชว์เรื่องของด้านหน้าเท่าไหร่เขาจะไปเน้นในเรื่องของผู้ใช้รวมไปถึง
ใช่ครับ
องค์กรมาเฟีย อะไรพวกนักฆ่า
เป็นโลกใต้ดิน
เออวงการนักฆ่านู่นนี่นั่น
ถูกต้อง
ซึ่งธีมหลักๆเนี่ยมันฟังดูแล้วก็แบบว่าเฮ้ยธีมนี้นะเอาจริงๆเนี่ยในมังงะพัดไม่มีหลายเรื่องว่ะ
อ่าฮะ
เอออนุบาลสวอ
อ่าครับ
สากาโมโตเด
ใช่
คากุระบาจิ
จริง
เออสปายแฟมนั่นแหละมันก็เป็นธีมประมาณนี้แหละแต่ว่า
เอาจริงๆเชียงซอแมนก็เอี่ยวๆหน่อยนะ
เออเออเชนซอแมนมันก็เป็นองค์กรเหมือนกันแต่นั้นมันเป็นปีศาจที่มันดูชัดเจนไง
มีองค์กรมีอะไร มีพลัง ใช่ใช่ใช่ แต่เรื่องนี้เขาจะไปเน้นในสิ่งที่เรียกว่าผู้ใช้คือในโลกของเขาอะมาเฟียนักฆ่าหรืออะไรปกติมันมีแหละแต่คนที่มันอยู่เหนือระดับขึ้นไปกว่านั้น
อืม อ่าอ่า
เป็นแบบเขาเรียกอะไรแบบตัวเปลี่ยนเกมหรือเป็นตัวคานอำนาจกันในโลกใต้ดินเนี่ย
เออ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 
มันก็คือพวกผู้ใช้พวกนี้
ครับ
ผู้ใช้คืออะไรตามชื่อเลยครับผู้ที่ใช้พลังของสิ่งต่างๆได้
อย่างช่ำชอง
ถูกต้องเช่นน้ำไฟ
อ่า อ่า
ลม นะฮะเสียงบลาบลา
เออ
ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยตอนแรกๆอ่ะมันก็ดูแบบ ดูเพนๆอยู่
อ่า
หลังๆอ่ะคุณจะได้เจอผู้ใช้ในสิ่งที่แบบเฮ้ยมันได้เหรอวะ
ทำไมมันดูแบบผู้ใช้แบบดูปกติปกติแต่พอมันเอามันดัดแปลงพลิกแพลงมาแบบเชื่ออย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เอ้ยมัน มันมีทั้งแบบใช้กันอย่างปกติรวมไปถึงใช้ในสิ่งที่ เราไม่คิดว่ามันจะโผล่มาในการ์ตูนก็มี
อ่าอ่าอ่า
อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยเขาจะไปโฟกัสอยู่ที่พระเอกของเรานะฮะก็คือเกโรฮิคารุ
เออ ครับ
เขาเนี่ยเป็นผู้ใช้พิษ
คือผู้ใช้พิษน่ะโดยส่วนใหญ่เวลาพูดถึงพิษเนาะมันก็จะเป็นแนวแบบประมาณว่า ลดทอนความสามารถ
วางยา
วางยาคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยาพิษเอ่ยยาสลบเอ่ย
เออ
นั่นนู่นนี่
อืม
นะครับหรือยาที่แบบอะไรฉีดแล้วมีกำลังวังชา
อ่าเป็นสาย
อะไรพวกนี้
debuff
ทั้ง debuff
สาย buff และ debuff
ถูกต้อง
เออ
เรียกได้ว่าพลิกแพลงได้หลากหลายอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่ผมเสียเวลาพูดว่าทำไมกับตีที่ว่าเฮ้ยบางอย่างมาดูธรรมดาจริงนะ
เออ
ไอ้อย่างพูดมาถึงพิษอย่างเงี้ยบางคนก็นึกว่าอ๋อปล่อยพิษแหละวางยาแหละ
เออ
มันไม่ได้แค่นั้นมันพลิกแพลงได้จนชนิดที่ว่าหลายๆช็อตอ่ะ
อืม
คุณคาดไม่ถึงแน่นอนในเรื่อง
เออ
นะครับไม่ใช่แค่ผู้ใช้พิษนะผู้ใช้ชนิดอื่นๆด้วยก็ตาม
ใช่ใช่
มันจะมีอะไรที่แบบอุ้ยอันนี้คุณก็เป็นผู้ใช้เหรอ
อืม
มันมีทั้งแบบสิ่งที่จับต้องได้
อ่า
สิ่งที่จับต้องไม่ได้อะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
นะครับอ่ะทีนี้ตัวพระเอกของเราเนี่ยเป็นผู้ใช้พิษประเด็นมันอยู่ที่ว่าผู้ใช้พิษเนี่ยเขาคือ1ใน5ตระกูลใหญ่ของโลกใต้ดิน
ใช่
นี่ มันเลยเป็นเหมือนแบบประมาณว่าเฮ้ยคือถ้าคุณอยู่ในวงการเนี่ยเฮ้ยนายเป็นผู้ใช้อะไรเขาตอบมาว่าผู้ใช้พิษนี่คุณอุ้ย
อืมอืม อุ้ย
เราต้องระวัง
นี่มันรุ่นใหญ่ว่ะสวัสดีครับพี่
เราต้องระวังนะสวัสดีพี่
สวัสดีครับฝากตัวเลยครับ
สมมติผมเป็นผู้ใช้ผ้าปูโต๊ะนี่
อ่าอ่าอ่า
ตระกูลผมเป็นผู้ใช้ผ้าปูโต๊ะ
ครับ
คุณอย่าตลกนะมันมีอะไรอย่างนี้ในเรื่องนะที่แบบแปลกๆอันนี้แต่ผมยกตัวอย่าง
เออ เออ
ผมเป็นผู้ใช้ผ้าปูโต๊ะผมเจอผู้ใช้พิษสวัสดีครับพี่
โอ้ไม่ครับไม่กล้าสู้เลยครับ
พี่มาทำอะไรครับพี่อ๋อ
<laughs> ไม่กล้าสู้ด้วย
ภารกิจชนไงพี่
อ๋อ
อ๋อผมเอาเหรอ เป้าหมายผมคือพี่เหรอโอ้งั้นไม่เป็นไรพี่ผมขอตัวก่อนครับพี่
ลาก่อน
มันจะเป็น อะไรประมาณนั้นนี่คือ
อ่าเป็นที่เกรงกลัวเป็นที่เกรงกลัว
เป็นถูกต้องมีเป็นที่เกรงกลัวแล้วก็รวมไปถึงมีอิทธิพลต่อโลกใต้ดินมากๆในความที่เขาเป็น1ใน5ตระกูลใหญ่
อืม อ่า แต่นั่นแหละครับคือพอมันเป็นตระกูลใหญ่เนี่ยมันก็มีเรื่องของความคาดหวังและการ
นะครับ
สืบสานต่อ ของตระกูลนี้
เป็นภาระของคนที่เกิดในตระกูลใหญ่
ครับ
แล้วการที่จะรักษาตระกูลใหญ่ให้มันยังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว รักษาสถานะความมั่นคง
อ่า
หรืออะไรพวกนี้ได้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเราเห็นมาในการ์ตูนหรือหนังซีรีส์อะไรหลายๆเรื่อง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
หนึ่งในนั้นคือการสืบทอดหรือว่าสืบทายาท
สืบทอดกันต่อไป อ่า
พระเอกของเราฮะเป็นเปรียบเสมือนลูกชายคนโตของ หัวหน้าพรรคผมใช้คำนี้ได้ไหม
อ่าอ่าตระกูลนี้ตระกูลนี้
หัวหน้าตระกูลแน่นอนว่าความที่เป็นลูกชายด้วยเขาก็ต้องสืบตระกูลต่อไปตามธรรมเนียม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะมีลูกหลานได้คุณก็จะต้องแต่งงานหาภรรยา
อ่า มีแฟนสาว
ถูกต้องนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อหนุ่มเกโระของเรา ไม่ได้เรื่องเลย คือ
ทำแต่งงานอ่ะ
ใช่คือพี่แกเก่งนะครับนี่คือพระเอกของเราเรื่องนี้ถามว่าเรื่องนี้พระเอกเก่งไหมเก่งมาก
เออ อ่า เก่งเก่ง
เก่งแบบเก่งโคตรๆใช่แต่สิ่งที่เขาไม่ได้เลยคือการเข้าไปคุยกับผู้หญิง
พลิกแพลงได้หลายอย่าง อ่า
คือแค่เจอหน้ากันก็เหงื่อตกคือ
อ่าต้องยิ้มเหรอต้องยิ้มยังไง
ไม่กล้าทัก ยิ้มแบบยิ้มก็จะกลายเป็นเทวดาหน้าโฉดออกมา
เออ
อะไรแบบนี้คือเขาไม่สันทัดเลย
ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในปัญหาเหมือนกันเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีน้องสาวด้วยคนหนึ่งซึ่ง
อืม ครับ น้องสาวแท้ๆนะฮะ
น้องสาวแท้ซึ่งตอนเริ่มต้นเลยของเล่มหนึ่งเลย
ครับ
แรกๆเลยคือทั้งสองคนน่ะมันจะมานั่งคุยกัน
อืม
ตัวน้องสาวเด็กบอกว่าคุณย่า
อืม ครับก็เอาง่ายโดนเบื้องบนบีบมา
คุณย่าเร่งให้หาทายาทได้แล้ว
หาคู่
เออซึ่งมาคุยกับไอ้เกโรนี่แหละเกโรก็บอกว่าสภาพของฉันน่ะก็ไม่น่าจะมีแฟนหรอกนะ
คือเขาก็รู้ตัวดีอ่ะ
เออก็คงจะอยู่โสดจนแบบสิ้นสุดตระกูลตรงนี้แหละตรงที่มันนี่แหละ
ซึ่งเบื้องบนเขาไม่มีทางยอมอยู่แล้ว
อ่า แล้วตัวเกโรเนี่ยก็ให้น้องสาวไปมีความสุขซึ่งน้องสาวเขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
แต่ว่าแฟนของเขาไม่ใช่ผู้ชาย
ครับ
แฟนเขาเป็นผู้หญิงและการสืบทายาทมันไม่มีอยู่แล้ว
ถูกต้อง เรื่องนี้ถามว่า woke ไหมผมบอกเลย มัน woke มากนะ
เออเออ
เผื่อใครจะเอาเป็นหนึ่งใน ไอ้นี่การตัดสินใจแต่มันเป็นความ woke ที่ผมมองว่ามันก็ตลกดีอ่ะเพราะ
อ่าอ่า
point มันอยู่เนี่ยอย่างที่ติ๊ตี้บอก
เออ
น้องสาวเขาเป็นเลส
อ่า
แน่นอนผู้หญิงคบผู้หญิง
มันไม่มีลูกอยู่แล้ว
ไม่มีทายาทไม่ได้แล้วแบบในเรื่องนี้เขาจะว่ากันด้วยเรื่องสายเลือดที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นหรือ
เออ อ่า ต้องเป็นเส้นสายตรงอ่ะ
สายตรงอะไรนิดนึงอ่ะต้องสืบเชื้อสายมาจริงๆ
แต่ว่าถึงแม้ว่าซุดถ้าเป็นผู้หญิง
อืม
ก็อาจจะต้องไปหาคนที่มาแต่งเข้าก็อาจจะต้องมีแต่ว่าอาจจะต้องมีเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆเยอะ
ใช่ เขาเอาง่ายๆคือเขาก็จะโดนคลุมน้องสาวพระเอกเราเนี่ยก็จะโดนคลุมถุงชนนั่นแหละครับ
อืม
พอเห็นแบบนั้นพระเอกเราก็เลยแบบ เฮ้ยปล่อยให้เราน้องสาวเรา เผชิญหน้าในสิ่งที่ จะเป็นทุกข์ก็ไม่ได้เรารู้ว่าน้องเราชอบผู้หญิง
อ่า อ่า
มีความสุขกับผู้หญิงด้วยกัน
อ่า
การที่จะแบบโดนบังคับแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักนี่มันคือความทุกข์ทรมานสู่ชีวิต
เพราะว่าตัวของเกโรมันก็เคยมีปัญหาตรงนี้อยู่ก่อนหน้านี้แต่ว่าตัวเขาก็ไม่ได้แบบรักชอบอะไรขนาดนั้น
เออ ใช่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบคิดสั้นไปนิดนึงแต่ว่าก็
อ่า
feel พระเอกปกป้องน้อง
อ่า
ก็เลยแบบบอกกับทางตระกูลว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะแต่งงานเอง
เดี๋ยวจะไปจัดการเองนะตอนนั้นตอนแรกๆสุดเขายังไม่ได้ตัดสินใจ
เออ อ่า
จนเรื่องราวเนี่ยมันถูกทิ้งไว้ตรงนี้แล้วเขาก็ไปทำงานตามปกติ
ครับ อืม
จนเขาไปเจอคิโนซากิเม
นี่
หญิง
ถ้าจำไม่ผิดขึ้นหน้าปกเล่มหนึ่งด้วยนะ
ที่มัน
ในมังงะ
ที่แบบอุ้มด้วยกันอ่ะ
เออ
เออแน่นอนว่าตัวของคิโนซากิเมเนี่ยโผล่มาครั้งแรกคือหลังจากที่เกโร่ไปทำงานใช่ไหม
ครับ อืม
กลับมาก็เห็นแบบอุ้ยเหมือนสาวคนนี้น่ารักจังแต่ว่าตอนนั้นมันก็แค่แบบช่วงสั้นๆ
ครับ
จนกระทั่งงานชิ้นที่สองที่เขาทำมาคือทางเหมือนกลุ่มมาเฟียเขาอะไปจับตัวมา
ฮะ
แล้วก็บอกว่าให้มาจัดการกับคนคนนี้หน่อย
อืมเอาง่ายๆก็คือตัวคิโนสกิเมเนี่ยเป็นหนึ่งในงานที่เกโรเราต้องจัดการ
อ่า อ่าซึ่งมาเจอกันแน่นอนว่าตัวคิโนซากิเมเนี่ยเขาจะโดนตราหน้าว่าเป็นผู้ต้มตุ๋น
เออ ใช่
หลอกแต่งงาน
อ่ะบอกตรงนี้เลยเขาออกตัวว่าเขาเป็นผู้ชาย
เออเออใช่
นะฮะเขาคือผู้ชาย
ซึ่งณตอนแรกไอ
เออ
ตัวเกโรไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
แต่เป็นผู้ชายที่แต่งหญิงแล้วคือแบบโอ้โหคือหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในเรื่องนี่คือใจเต้นตึกตักคิดว่าเป็นผู้หญิงจริง
อ่า
หรืออะไรก็ตามเอาเป็นว่า
ไอเกโรก็ตกหลุมเหมือนกัน
สวยอะเอาเป็นว่าสวย
อ่า
สวยเลยแล้วก็อ่ะเป็นนักต้มตุ๋นหลอกแต่งงานมาอย่างที่ติตี้บอก
อืม
ก็คือแบบอ่ะแต่งหญิงไปหลอกชาวบ้านเขาเนี่ยแหละนะครับผมอ่ะแต่แน่นอนสุดท้ายโดนจับได้และเกโรต้องมาจัดการเออ
อ่า อ่า
นะฮะก็ตามนั้น
นั่นแหละครับ ก็คุยกันไป
อืม
ซึ่งตัวเกโรเนี่ยก็มีความสนใจแต่ว่าเขาก็แบบ เหมือนยื่นข้อเสนอให้คือตอนนั้นช่วงเวลานั้นที่กำลังจะฆ่าตัวเมย์เนี่ย
อืม
น้องสาวก็โทรมาบอกว่าตัดสินใจแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับคุณย่าแล้วก็ยอมทิ้งอิสระตัวเองในการบอกเลิกแฟนแล้วก็ตัวเขาจะไปหาผู้ชาย
อืม ใช่
มาแต่งงานแต่สุดท้ายแล้วไอ้ตัวเกโรก็บอกว่าไม่ต้อง
ครับ อืม อ่า
ฉันเจอคนละ
อืม
ก็คือไปคุยกับคิโนซากิเม
ฮะ
และยื่นข้อเสนอว่าถ้าไม่อยากตาย
อืม
มาแต่งงานกันนะ
นี่ ซึ่งณตอนนั้นนะเราไม่รู้นะฮะ เราคุณเนี่ยตอนแรกคุณจะยังไม่รู้เออแต่นั้นเนี่ยขอนี้ก็ต้องขอ
เออ
spoil ในช่วงแรกๆนิดนึงเพราะว่า
เออ
เรื่องมันจะมีความลื่นไหลทางเพศอะไรตรงนี้อยู่แต่มันเป็นในระดับของมุกตลกนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้ถึงกับขั้นว่าแบบรักรักใคร่ใคร่อะไรกันทุกตอน
อ่า อ่า
มันมีความโชเนนสู้กันอยู่พอสมควร
ใช่ ซึ่งณตอนนั้นคือพอยื่นข้อเสนอไปเมย์ก็ไม่ได้ตัดไอ้ไม่ได้ตอบตกลงทันทีเพราะว่าตัวเขาเนี่ยประเมินสถานการณ์ได้อยู่แล้วว่า
อืม อืม ครับ อืม
โห โดนแบบโปรยเสน่ห์แค่นี้คุณก็ตกหลุมรักแล้ว
อืม
คิดว่าความรักเป็นอะไรก็โดนแบบเทศนาเรื่องของความรักว่า
ครับ
การรักใครชอบใครมันต้องอย่างนู้นอย่างนี้นะ
เป็นโค้ช
เออเป็นโค้ชก่อนตายอ่ะก็เลยแบบว่าโอ้ก็ประมาณนี้นะช่วยได้แค่นี้แหละจะตายละตอนสุดท้ายเกโรบอกว่าไม่เป็นไร
อ่า yeah ครับ อืม อืม
เดี๋ยวจะช่วยแล้วช่วยมาเป็นโค้ชให้หน่อย
อืม เออก็เห็นว่าเก่งไงเก่งด้านความรัก
เดี๋ยวจะช่วย ในเรื่องของความคุ้มครองในทางด้านชีวิตเพราะว่าเมย์เขาบอกว่าเขามาทำงานนะเนี่ยเพราะว่าตัวน้องชายเขาป่วย
อืม อ่า
ทำการหาเงินมาเยอะๆเนี่ยมารักษา
ป่วยแบบแทบจะเป็นโรคร้ายแรงที่ต้องใช้เงินเยอะอ่ะ
ต้องผ่าตัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ไอตัวเกโรไม่มีปัญหาเดี๋ยวคุ้มครองทั้งตัวของเมย์
อืม อืม
คุ้มครองตัวของน้องชาย
ครับ
เรื่องเงิน no problem
อ่าเขาอยู่
เดี๋ยวพี่จัดการให้
ตระกูลใหญ่
แต่ว่าเรื่องของการแต่งงานมาช่วยด้วย
เออ อืม
สุดท้ายแล้วเขาก็โชว์เท่แบบจัดการแบบให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็คือพลังหลักๆของพระเอกในช่วงแรกๆเรานะครับจะ feel เหมือนแบบฉีด buff ตัวเองเคลื่อนไหวแบบความรวดเร็ว
เออเออ
หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือปล่อยแก๊สอะไรพวกนี้เราจะได้เห็น
ไม่แล้วมันจะมีนั้นด้วยไอ้กระบอกน้ำอ่ะ
ฮะ อ่าหรือกัด
แค่บีบน้ำแรงดันสูงมันผ่ารถแบบ
เออหรือแบบผสมสารเคมีอะไรก็ไม่รู้กัดก่อนเหล็กกับแบบ
เออ เออวุ้ย
เหล็กละลายกันเลยอ่ะ
เออ
เออนะฮะก็ต้องบอกว่าตัวคิโนสกิเมเนี่ยเอาจริงๆ ทุกวันนี้เลยนะคนที่อ่านจนถึงตอน100เนี่ย
อ่า
ยังอยู่ในขั้นไอ้นี่กันอยู่เลยครับว่าเฮ้ย
ตกลงแล้วมันชายหรือหญิงวะ
ตกลงแล้วมันชายหรือหญิงเพราะว่ามันเปิดมาเอ้ยฉันเป็นผู้ชาย
คือบอกใครต่อใครว่าตัวเขาเป็นผู้ชาย
เออ อืม
และมันจะมีซีนที่แบบช่วงแรกเลยไอคิโนซากิบอกว่า
ครับ
ไม่เชื่อใช่ไหมตรวจเช็คได้นะ
อ่ะเขาก็ ผางให้ดูเลย
หาให้ดูแต่ไอเกโร่ไม่เห็น
มันไม่ยอมดู
แล้วเราก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
เออ ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นเขาเรียกเป็นจุดกึ่งกลางที่แบบเอ๊ะถูกแล้ว เมย์เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะ
มันคือความ rom-com
เออ มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะ
เราใช้คำนี้เลย เออยังเป็นปริศนาแล้วคนยังลุ้น
แต่เอาจริ
กันอยู่ทุกวันนี้
งๆนะผมว่าไม่เป็นผู้หญิงว่ะ
อืม ก็อาจจะเป็นไปได้คือผมมองว่าเรื่องนี้ความสนุกมันอยู่ตรงที่คือหลังจากนี้นะครับพระเอกของเราจะเจอผู้หญิงอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
ที่แบบเหมือนมาเป็นว่าที่คนที่จะแต่งงานด้วย
อ่า
เออแต่ว่าเขาคนเขียนหรือแต่งเรื่องนี้เขาก็จะไม่ทิ้งตัวละครตัวแรกอย่างฮิโนซากิเมสุดท้ายก็คือกลายมาเป็น
ผู้ช่วย
ที่ปรึกษาด้านความรักให้กับเกโรของเรา
ใช่
เออนะฮะซึ่งไอความคลุมเครือตรงนี้มันเลยกลายเป็นความ rom-com มาแฝงมาด้วยเรื่องนี้มันจะมี2เส้นก็คือ
เออแต่
rom-com ตลกเลย
อ่าอ่าอ่า
กับโชเนนสู้ใช้พลังกันจ๋าๆเลย
ใช่
อืม
ซึ่งพอมันเป็น contrast สองอย่างมารวมกันไอ้เรื่องเนี้ยมันทำได้หลายเรื่องนะ
ครับ อืม
มันมีความรู้สึกว่าแม่งมันตัด mood อ่ะมันตัดเลี่ยนได้แบบเฮ้ยโอเคว่ะ
บางช็อตไอเราก็นึกว่าจริงจังนะ
อ่า
มันก็กลายเป็นตลก
เออและ
ผมเจออยู่
ไอ้พวกกลุ่มผู้ใช้เนี่ย
ครับ
บางคนแบบโอ้โหแม่งมึงเก่งมากเลยแต่มันจะมีจุดที่แบบเป็นว่ามึงเป็นผู้ใช้ที่เก่งนะ
อืม ครับ
แต่มันมีความปัญญาอ่อนในบางอย่างที่มึงก็ยังใส่เข้ามา
ใช่
<coughs> ใหญ่ผู้ใช้เสียงอ่ะ
เออ อ่า
แล้วตอนสู้กับมันโหโคตรเก่งเลย
ก็แบบ
ใช้เสียงกล่อมประสานนู่นนั่นนู่นนั่นนี่
เออ ทำให้เห็นภาพหลอนทำให้รู้สึกหวาดกลัวทำให้สู้ลำบากแล้วเขากลางเหมือนกลางอาณาเขตนะครับคุณอยู่ในระยะเขาคุณโดน field คุณสู้ไม่ได้แบบเห็นภาพหลอน
เออ ใช่ แล้วก็เป็นหนึ่งในมีมที่ดังในช่วงหนึ่งด้วย
เออ ถูกต้อง
เป็นผู้ใช้เสียงเขากำลังจะเริ่มโจมตีแล้วดีเขาเรียกสีไวโอลิน
ครับ สีไวโอลินเย่
มาแล้วสินะการโจมตีด้วยเสียง
แม่งเคลี้ยงไวโอลินใส่ครับผม อ่า อะไรอย่างเงี้ยมันแต่มันไม่ใช่อย่างนี้ทุกตอนนะ
เออไม่ใช่อย่างงี้
ช็อตที่เขาสู้จริงจังแบบซีเรียสคือคอขาดบาดตายอ่ะ
อ่า
มี
มี
มีอยู่คือแบบไม่ใช่มุกเลยอ่ะก็คือใส่พลังกันเต็มที่คือพระก็เหมือนการ์ตูนโชเนนนะครับพระเอกบาดเจ็บตัวร้ายหมดสภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยความสูสีอารมณ์แบบนั้นก็ยังมีอยู่แต่บางช็อตที่มันเป็นแก๊กอย่างนี้ก็มีพอสมควรเหมือนกัน
อ่า อ่า แล้วก็ตัวของเรื่องเนี้ยครับมันจะมี
เออ
คือเวลาเราดูการ์ตูนหรือว่าพวกอ่านพวกแนวมังงะสายมาเฟียหรือว่านักฆ่าเนี่ย
อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการกำจัดแบบ
อืม
ตายเป็นตาย
อ่าใช่
แต่ว่าวิวาห์แต้มพิษเนี่ยมันจะมีจุดที่พอจะอะลุ่มอล่วยให้ได้เพราะว่าตัวของเกโรเนี่ยเขามีปณิธานว่าเขาจะจัดการหรือฆ่า
อือหือ
เฉพาะผู้ร้ายกับคนที่เป็นขยะสังคมเท่านั้น
เออคนที่เขามองว่ามันชั่วช้าจริงๆเนี่ย
อ่า
เขาถึงจะเก็บ
แต่กับกลุ่มผู้ใช้ที่โดนจ้างวานมาเนี่ย
อืม
เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากฆ่า
อืม
เขาจะมีการไว้ชีวิต
คือถ้า เรียกว่าก็คือไว้ชีวิตหรือว่าแบบหยุดเฉยๆเขาได้ก็จะหยุดอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบสั่งสอน
อ่า เออ
talk no จุดสื่อไปว่า
เออ
เอออย่าทำอย่างนี้เลยนายต้องมองแง่นี้นะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยใช้วิช
ทอกโนจุสึ
เออใช้วิชาพูด
แล้วก็จะมี ผมอ่านไปเรื่อยเนี่ย
อืม
ผมนึกว่าอ่านการ์ตูนจีบหญิง
แก่นเรื่องเขาก็บอกอยู่ว่าวิวาแต้มพิษ
ไม่การ์ตูนจีบหญิงอ่ะคือจะมีผู้หญิงตามไทป์ต่างๆแม่งเข้ามาไอ้เกโรแล้วก็แบบแต่ละคนก็จะมีเขาอะไรเสน่ห์ของแต่ละคนมันมีอีกภารกิจนึงนะ
เออ อืม อ่า
ตอนแรกมีภารกิจแต่งงานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนหลังมาแม่งมีภารกิจเพิ่มหาเพื่อน
อืมหาเพื่อนเป็นไอ้คุณโคมิเลยอ่ะ
เออ
คือแบบกว่าจะได้มาเป็นเพื่อนผู้หญิงได้แต่ละคนน่ะ
แต่ เออ
โอ้ยากลำบากเพราะแบบเขาอย่างที่บอกอะเกโรเราคือมันไม่ได้เลยในด้านของสังคมอ่ะมันไม่ได้แบบไม่ได้เลยนะฮะหลายๆช็อตอย่างอา
เออ แต่มันรวยมาก
เออใช่เขาอยู่ในตระกูลใหญ่เพราะเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ปกติด้วย
อ่า
เออนะครับหลายๆหลายๆช็อตเราจะเห็น flashback ว่าตอนเด็กเขาเจออะไรมาบ้าง
อ่าอ่า
เออแต่ว่าเนี่ยพอเขาโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวัยที่แบบอาจจะเริ่มหาคู่มองสร้างครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เขาจะมี feel เหมือนประมาณอันเนี้ยเขาใช้พิษใช่ไหม
อืม
ชอบผสมยาผสมอะไรอย่างงี้
อืม
มันมีอยู่กิมมิคหนึ่งฮะก็คือพระเอกเราเนี่ยชอบขนมเด็กเล่นมากไอ้ขนมเด็กเล่นที่คุณแกะออกมาของญี่ปุ่นน่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่คุณแกะออกมาเขาจะมีเป็นถาดถาดหลุมๆแล้วคุณก็เอาซองอันนั้นเท เอา
ผสม
ผสมน้ำอันนี้จะขึ้นเป็นวุ้นสี
อ่า
แม่งชอบอย่างนี้มาก
ไอ้นี่ชอบมากแล้วแถมแม่งใช้เงินกับไอเนี้ยไปประมาณ200,000
เออ
เยนในการซื้อไอเนี้ย
แต่มันคือของเด็กเล่นไงผู้หญิงโดยทั่วไปเขาบอกมึงเล่นอะไรของมึงถ้าเป็นชีวิตเราปกติใช่ไหมแบบอุ้ยมึงเป็นผู้ชายเหรอเออแล้วมึงชอบไอ้หนมนี่เหรอ
อ่า อ่า เออ
บางคนจะยี้ก็ไม่แปลก
แล้วมันก็จะมีเขาเรียกอะไร
เออ
reflect ตัวเองเป็นผู้ใช้พิษ
อืม อ่า
ไม่กินอาหารคนอื่นครับ
อ่าใช่ เพราะเขา
ผมไม่กินครับ
คือเขาโตมาด้วยแบบคืออย่างที่บอกนะว่าแต่ละตระกูลอ่ะมันมีการคานอำนาจกันเพราะฉะนั้นนะเรื่องของความอันตรายในการจ้องจะล้มล้างตระกูลอะไรพวกนี้มันก็มีมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตระกูลเนี่ยเขาจะเข้มงวดในเรื่องของการกินมากเพราะว่าจะไม่กินอาหารที่ไม่ได้ถูกตรวจสอบมาก่อน
อ่า อืมอืม ใช่
เผื่อโดนวางยาพิษ
ก็ตามสไตล์ผู้ใช้พิษแต่เอาจริงๆนะตัวผู้ใช้พิษน่ะมันต้องมีแบบเคลือบสารป้องกันตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันน่าจะฝึกเกี่ยวกับพิษมาแหละ
อืม ใช่ อืม ใช่
พิษอะไรมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
เออก็เพราะมุกนี้เราเจอในการ์ตูนหลายๆเรื่องเนาะ
อ่า
เออที่
ต้องช้อนเงินด้วยไหม
ก็ด้วยหรือบางเรื่องก็ไอ้นี่ไงที่
<laughs>
ไหที่มีพิษอยู่แมลงมีพิษอยู่ในนั้นเต็มเลยก็
อ่าอ่าอ่า
ลงไปโดนเอามือจุ่มไปให้กัดก็อะไรเงี้ยหลายๆเรื่อง
เออ <laughs> เออนั่นแหละครับนั่นแหละคือฟังดูมันเหมือนแบบซีเรียสนะบางตอนแต่เอาจริงๆมันก็ตัด
นะครับ อืม
mood เรื่องของความตลก rom-com ได้เลยก็คิดว่าถ้าเรื่องเนี้ยจะหยิบมาทำเป็นอนิเมะน่ะ
ฮะ
ก็น่าจะขายดีนะ
ก็ได้นะคือ
เพราะว่าแต่ละอย่างมันดูแบบ element มันแบบน่าสนใจ
อืม
เรื่องของความ rom-com การจีบสาวแก๊กมุกตลกการต่อสู้
ใช่เพราะว่า อ่า เหมือนเขาจะมีเรียงเข้ามาทีละคนนะครับคนแรกที่เขาจะลงมือจีบมี quest มีภารกิจ
อ่า
ผ่านไปหนึ่งคนแล้วเขาก็จะเจอคนต่อไปทันทีมันจะเหมือนว่ามี waifu คนใหม่โผล่มาเรื่อยๆ
อ่า
คนเหล่านี้ก็จะเป็นว่าที่เจ้าสาว
อืม
ของเกโรคุงของเรา
ใช่
แต่แน่นอนมันยังมีตัวโจ๊กเกอร์อยู่หนึ่งตัวคือคิโนซากิเม
ครับ
ที่เขาจะคอยตามพระเอกของเราเนี่ยไปไหนมาไหน
อ่า ช่วยเหลือแต่มันก็มี
เออ
moment ที่ชงเมก็มีนะ
โอ้ยชงเยอะชงเยอะด้วยชงเยอะด้วยเออแต่หลายๆคนเนี่ยเรื่องนี้เขาก็จะมีเหมือนแบบเฮ้ยผมชอบคนนี้
เยอะ <laughs> เยอะเยอะ อ่าอ่า
ผมเชียร์คนนี้เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีน้องผู้ใช้สัตว์เนี่ยก็จะเป็นแบบ
อืม
สาวแบบขี้สงสาร
อ่า
แพ้คนใจดีอาจจะมีสาวแบบอะไรขี้กลัวอะไรเงี้ยเป็นลูกซีโอเป็นโอ้โหมีหลายอย่างมีหลาย
ใช่ อืม
type อ่ะ
คือเขาจะมีปมมีเรื่องราวให้พระเอกเราต้องเข้าไปยุ่งโดยบังเอิญอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเส้นเรื่องหลักอ่ะเขาก็ยังมีดำเนินอยู่นะถึงแม้ว่าหลายๆอย่างมันจะดูเนิบๆบ้างในบางจุดอันนี้เป็นข้อเสียที่อย่างผมเนี่ยอ่านมาครบ100ตอน
ใช่ อ่าอ่า อืม
ผมจะมีความรู้สึกว่าบางช่วงคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อนิดนึงเพราะว่า
คือไม่อ่านก็ได้ข้ามก็ได้
เออมันจะเหมือนเขาลงเป็นรายสัปดาห์แล้วพอมันเล่นมุกประมาณว่าเฮ้ยเหมือนเจอกี้แบบกี้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วเขาก็เป็นตอนตบมุกไปอ่ะเป็นตอนที่อาจจะไม่ได้
ก็ขั้นก่อนเข้าไป act ต่อไป
เออเป็นตอนขั้นอะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างบ่อยแล้วจะไม่ใช่ตอนที่ ได้รับความนิยมมากนักในสัปดาห์นั้นๆ
อ่าอ่าอ่า
เรื่องนี้จะมีไอ้พวกนั้นโผล่มาบ่อยนิดนึง
มันก็เหมือนสกาโมโตเดย์ปะสกาโมโตเดย์บางจุดมันก็มีแบบจุด
โอ้ ก็มีแต่ถ้าผมจำไม่ผิดอะความรู้สึกผมจะนับว่าเรื่องวิวาห์แต้มพิษเนี่ยจะเจออย่างนี้บ่อยกว่า
ติงตองของมันก็มี อ่า
แต่ว่ามันก็จะวนๆแก๊กๆอยู่กับเรื่องพระเอกกับไอ้ตัวคิโนซากิเมะที่ว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ประสีภาษาอะไรบ้างหรือไปทำอะไรโก๊ะ ตามสไตล์คนที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบแปลกๆบ้าง
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้แต่โดยรวมผมก็มองว่าทุกคนน่าจะหลงรักพระเอกคนนี้ผมว่าผู้ชายก็ชอบผู้หญิงก็ชอบนะ
อืม บทเท่แล้วตัวมันเหมือนไทยลูกหมา
เออจะมอ
ไอ้พระเอกมันเหมือนไทยลูกหมา
งงั้นก็ได้ จะมองงั้นก็ได้นะครับคือต้องบอกว่าพระเอกของเราในเรื่องนี้มันคือหลักๆอ่ะเส้นหลักมันก็คือการเดินทางหาคู่ของเขา
อืม อืม
แต่อีกเส้นหนึ่งอ่ะที่ช่วงหลังๆอ่ะมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นมาก็คือการพบกันระหว่าง5ตระกูลใหญ่
อ่า
กับ
มันแล้วมันจะมีตัวโจ๊กเกอร์อย่างนักล่านักฆ่าด้วยเนี่ย
เขาจะขยายออกไปว่านอกจากไอ้กลุ่มผู้ใช้แล้วเนี่ย
อืม
มันยังมีกลุ่มอำนาจอื่นที่พยายามแทรกขึ้นมาด้วยเพราะว่าพวกผู้ใช้เนี่ยบางตระกูลมันก็ไม่ได้เป็นคนดี
อืม อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยบาง
ผู้ใช้คุณใส
ไม่ใช่ผู้ใช้คุณใส่ อันนั้นมี3ตระกูล
<laughs> อ๋อ
เรื่องนั้นแล้วคนอ่านมังงะก็รู้ด้วยว่าเหลือกี่ตระกูล
เออ
นะครับผมซึ่งไอ้เรื่องตระกูลพวกนี้มันก็เลยแบบขยายเส้นเรื่องมาแต่ว่าอ่านมา100ตอนนี้ไอ้พวกนั้นยังไม่ได้ไปแตะเยอะ
ยังไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้น
ใช่มันมีเปรยเปิดมา
คือมันจะมีเปยบ้างในช่วงที่เป็น ในเรื่องของผู้ใช้แมลงเพื่อนรักของเขาที่แบบแต่งงานแล้ว
อ่า
แต่ว่ามันก็จะมีบอกว่าจริงๆแล้วกลุ่มผู้ใช้พิษเนี่ยมันจะมีพวกสาขากลุ่มผู้ใช้อื่นๆ
อืม ตระกูลย่อยอีก
พวกตระกูลผู้ใช้แมลงตระกูลผู้ใช้เข็มที่อะไรที่มันเกี่ยวกับพิษเนี่ยมันจะไปอยู่ในเครือข่ายด้านล่างแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าเป็นตระกูลผู้ใช้ที่ต่ำต้อยกว่า
อืม อ่า อืม ใช่
พวกด้านล่างเนี่ยต้องคอยรับใช้ข้างบนนี้
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีคุยในเรื่องของชนชั้นเรื่องของครอบครัวนู่นนี่นั่นคือมันจะสอดแทรกอยู่ตลอดแหละ
ใช่แล้วก็รวมไปถึงตัวตนอื่นหรือขั้วอำนาจอื่นที่พยายามจะขึ้นมาที่ติตี้บอกนะฮะก็ถามว่าเขาชั่งน้ำหนักระหว่างโชเนนกับ
อืม
rom-com ประมาณไหนผมมองว่าเรื่องนี้นี่ อย่างน้อยๆตอนนี้100ตอนอ่ะมันคือเกือบจะครึ่งครึ่งเลยนะ
ครึ่งครึ่งเลยเหรอ
เกือบจะครึ่งครึ่งอยู่แต่ส่วนให้ประมาณ
ผมยังอ่านไปไม่ไกลมาก
55% ยังเป็นสู้แล้วกัน
อ่าอ่า
ส่วนที่เหลือ 45% เนี่ยก็จะเป็น rom-com เลยแต่มันจะแทรกกันไปแทรกกันมา
อืม อ่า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 
เพราะส่วนใหญ่พระเอกเราก็คือต้องสู้เพื่อช่วยผู้อื่นในตอนนึงสมมุติคือแบบเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาลำบากเดือดร้อนอะไรมากเลยแต่ว่าแบบคุยกับไอเมย์แล้วแบบเฮ้ยคนนี้น่า
อ่า น่าช่วยน่าเอาใจช่วย
เอามาเป็น
น่าสนับสนุน
เมียนั่นแหละก็คือน่าจีบนั่นแหละนะฮะก็เอ้ย
อ่า อ่า เออ
ลุยเลยพระเอกเราก็อ่ะไปช่วยเหลือก็ต้องอาจจะต้องไปสู้กับมาเฟียหรือศัตรูหรือผู้ใช้คนอื่น
อ่าอ่า
แล้วก็ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ออกมา
อืม
แล้วก็อ่ะหลังจากช่วยเสร็จจบ quest หลัก
อ่า
ก็จะมีเข้าสู่การเดท
การจีบ
อะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็น part ที่พระเอกเราก็คือ part ตลกเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
หรือแล้วก็แบบมีความอบอุ่นกินใจลึกซึ้งอะไรขึ้นมาตรงนั้น
อ๋อมันจะอารมณ์ประมาณว่ากราฟค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ค่อยไหลลงไหลลงเป็นภูเขา
ก็คือสู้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 พลิกพลิกพลิกโชเนนโชเนนรู rom-com
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นจังหวะประมาณนี้ฮะ
อืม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 
สำหรับ วิวาห์แต้มพิษหรือว่า Marriagetoxin เรื่องนี้แต่เอาจริงผมอ่านมาในมังงะ plus ทุก week อะตอนนี้ผมยัง happy อยู่นะ ผมก็แบบยังติดตามอ่านทุกสัปดาห์อยู่ คือเข้าใจแหละมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ peak มากดังมากเหมือนคางูระบาจิ ที่มันกระแสมาหรือสกาโมโตเดย์ที่คนชอบเยอะ
อ่า อ่าที่มันอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
ใช่แต่เรื่องนี้ผมก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะ
อืม
ผมอ่านรายสัปดาห์มาผมก็รู้สึกว่าอ่านได้เรื่อยๆอ่านได้เรื่อยๆ
อ่าอ่า
ก็รอดูว่าเวอร์ชันอนิเมะจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน
อ่าแต่เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นสตูดิโอไหนหรือว่าจะได้เลิกทำหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะ2-3
ใช่
ปีก็ได้ใครจะรู้
มันอาจจะสัก200 ตอนแล้วค่อยประกาศทำก็ได้นะเพราะถ้าความนิยมมันไม่เยอะ
เออเออคือการทำอันนี้บางทีอ่ะมันหลายอย่างครับมันอาจจะดูเรื่องของความนิยมบ้างดูของความเป็นไปได้บ้างอะไรอย่าง
คิวว่างสตูดิโอด้วยเขาอาจจะมองลึกไปถึงขั้นที่แบบว่าเอ้ยผู้แต่งหรือสำนักพิมพ์ต้องการให้ สตูดิโอไหนทำเรื่องนี้แล้วดีลมันยังไม่ลงตัวหรือคิวงานยังไม่ลงตัว
อ่า อ่า
สักทีอะไรเรื่องพวกนี้ก็มี
ใช่
นะฮะก็
มารอดูกันไปฮะ
ถูกต้องนะครับก่อนจากกันนะฮะก็ใครที่อ่านมา
อืม
อยากป้ายยาเพื่อนๆเพิ่มเติม
อืม
ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันเอาไว้ได้
อยากให้เราคุยเรื่องไหนก็ลองดูได้
นะฮะ
เพราะเอาจริงๆในมังงะพัดมันมีหลายเรื่องมากๆอ๋อแมสเหรอ
อยากคุยเรื่องแมส แต่มันไม่มีภาษาไทยผมเลยไม่รู้ว่าคนจะ
แม่งมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
อ่านมากน้อยแค่ไหน
อ่าอ่าอ่า
นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องของวิวาห์แต้มพิษอีกหนึ่งเรื่องที่พวกเราเชียร์นะ
ครับ ตัวเต็งตัวเต็ง
พวกเราเชียร์แล้วก็เอาใจช่วยอยากให้มีการประกาศดัดแปลงเป็นอนิเมะ
ครับ
เร็วๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา
อ่าฮะ อ่า
Online Station ครับที่สำคัญเรามี member แล้วนะครับเริ่มต้นเดือนละ50 บาทเท่านั้นคอนเทนต์ Exclusive ปยออะไรในนั้นเพียบไปหมด มีทั้งแบบจริงจังแล้วก็เหมือน
อ่าอ่าอ่า
Marriagetoxin เลย
ครับ
มีทั้งแบบจริงจังเลย
อ๋อ ชิมของชิมของเอานี่เอานู่นมาผสมแล้วกิน
มีอยู่ยอดนักชิมมีอะไรทุกอย่างสารพัดเลยนะครับอยู่ในนั้นยังไงก็ฝากสนับสนุนเราเพิ่มเติมได้ถ้า สะดวกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วจ้าสวัสดีครับ
เสียนักใช้สามขานักใช้ไตรพอด
เขาใช้หลายอย่างเลยนะ คนนั้นน่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ